สนับสนุนโดยไฟไลน์เอ็กซ์ตรีมปรับผ้านุ่ม
ค่ะข่าวแรกในวันนี้ค่ะก็พาไปไหว้พระกันก่อนดีกว่าค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะไปไหว้พระศรีนาคาทุรคาเทวีค่ะเขาบอกว่าเป็นภาคหนึ่งของพระแม่อุมาเทวีนะคะจะอยู่ที่ไหนไปติดตามกับแจ๋วพาเที่ยวค่ะ เราไปกันที่วัดพระศรีนาคาทุรคาเทวีค่ะหรือที่เรียกกันว่าวัดแขกคลองสีค่ะอยู่ถนนเลียบคลองสีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะมีคุณอภิคณาเก่งกสิกิจหรือว่าคุณมะเป็นผู้ดำเนินการสร้างเมื่อปี 2539 นะคะซึ่งพื้นที่โบสถ์หลังเก่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นจอมปลวกขนาดใหญ่แล้วก็มีงูจงอางเนี่ยมาไข่จำนวนมากก็เลยหล่อปูนปั้นรูปพระแม่ทุรคาเทวีพระขันธกุมารแล้วก็พระพิฆเนศอัญเชิญประทับบนจอมปลวกจากนั้นนะคะคุณมะเองก็ประสบความโชคดีมาเรื่อยๆเลยนะคะประกอบกับคนที่มากราบไหว้ขอพรเทพทั้ง3เนี่ยก็ประสบความสำเร็จกลับไปเกิดความศรัทธาค่ะทำให้การสร้างโบสถ์หลังปัจจุบันเป็นไปโดยง่ายดายโดยสถาปัตยกรรมนั้นจะเน้นไปในทางอินเดียใต้นะคะโดยเมื่อสร้างเสร็จเนี่ยก็มีการอัญเชิญพระแม่ทุรคาเทวีพระขันธกุมารและพระพิฆเนศ เขาเรียกว่านะคะมาประดับมาประทับเอาไว้ค่ะโดยมีองค์พระแม่ทุรคาเทวีนั้นเป็นประธานค่ะเวลาที่เราเข้าไปไหว้นี่นะคะเริ่มจากอันดับแรกเนี่ยถอดรองเท้าไว้ภายนอกเขตที่เรียกว่าโบสถ์ก่อนนะคะแล้วก็นำมาบูชาผลไม้นมน้ำตาลข้าวสารแล้วก็พวงมาลัยเพื่อนำไปถวายก่อนขึ้นโบสถ์ก็ต้องเคาะระฆัง2 ครั้งค่ะเพื่อเชิญพราหมณ์นะคะซึ่งเป็นพราหมณ์ชาวอินเดียมาเป็นผู้นำเครื่องบูชาถวายแด่เทพทั้ง3เมื่อเสร็จแล้วก็จะเจิมหน้าผากหรือที่เรียกว่าซินดูนั่นเองนี่ค่ะก็ลำดับขั้นอย่างที่บอกไปถอดรองเท้าก่อนนะคะมาบูชาผลไม้นมน้ำตาลข้าวสารซึ่งก็เตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีพวงมาลัยด้วยนะคะ1ชุดก็จะ มีครบเครื่องแบบนี้นะคะเคาะระฆัง2 ครั้งค่ะเพื่อเชิญพราหมณ์ซึ่งเป็นพราหมณ์ชาวอินเดียนะคะ ซึ่งพราหมณ์ก็จะเป็นผู้ที่นำเครื่องบูชาถวายแด่เทพทั้ง3ค่ะ นี่แหละค่ะ เพราะว่าจะเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ จะได้เฉพาะ ผู้ที่ทำพิธีคือพราหมณ์เท่านั้นเองนะคะ เมื่อทำพิธีเสร็จแล้วก็จะออกมาเจิมหน้าผากที่เรียกว่าซินดูค่ะ แล้วก็นำเครื่องบูชาในส่วนของผลไม้เนี่ยให้เราเอากลับไปที่บ้านนะคะเพื่อเอาไปกินเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะนี่คือกรรมวิธีแล้วก็ขั้นตอนเวลาที่เราไปไหว้นะคะไหว้ขอพรค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีเทพดาวนพเคราะห์9คือพระหนุมานพระแม่กาลีท้าวมหาพรหมที่ส่วนใหญ่สร้างจากหินดำอินเดียค่ะก็มากราบไหว้ขอพรได้ตามสถานีอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ รายได้จากการถวายสิ่งของบูชานี้นะคะ ทางวัดเนี่ยนำเข้าสมาคมส่งเสริมคนดีคลองสี่ค่ะ เพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส แล้วก็ผู้ประสบภัยพิบัติเรียกได้ว่าเราได้ทำบุญและทำทานไปในทางเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็นำไปร่วมบริจาคให้กับการกุศลต่างๆ ด้วยค่ะ วัดแขกคลองสี่นะคะ อันนี้อยู่คลองสี่ค่ะ เปิดทุกวันเลยค่ะ 8 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มค่ะ สอบถามเส้นทางรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 029917089 นะคะ แล้วก็ 087 090 6445 ค่ะ
ค่ะ ส่วนตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปชมเรื่องราวของปอเทืองเรามีเพลงประกอบนะคะ ขอเชิญ <laughs> เชิญเลยค่ะ
เอาจริงเหรอคะ
มันมี2เวอร์ชันเอาเวอร์ชันพี่ปอก่อนค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ทุ่งเอ๋ยทุ่งปอเทือง
นี่คือเวอร์ชันอันน้องดาวบ้างเวอร์ชันน้องดาว
ไม่ใช่เหรอ
วายวายนั่นมันปอเทืองนี่หว่า
มีทั้งเร็วและ
ชัยธนาวุฒิมีทั้งชัยธนาวุฒิ
ช้าค่ะ
นี่
และรวงทองทองมาก
ที่เท่าที่เคยได้ยินมาไม่ใช่เนื้อแบบนี้นะ
ก็แล้ว แต่รุ่นแล้วแต่วัยแต่ว่าต้องบอกนะคะว่าปอเทืองนอกจากจะสวยงามแล้ว
ค่ะ
เป็นประโยชน์กับเกษตรกรด้วยค่ะได้ประโยชน์จริงๆวันนี้พาไปรู้จักกับพืชที่มีชื่อว่าปอเทืองค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่ตำบลสันนาเมงค่ะจุดนี้อยู่ดีๆก็กลายเป็นทุ่งสวยมากมองเพลินๆเหมือนคล้ายๆดอกสโหน่เหมือนกันนะคะ
อ่าใช่
แต่ว่าที่เห็นอยู่นี้เรียกว่าปอเทืองค่ะแต่เดิมปอเทืองนั้นเป็นวัชพืชนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยทางเกษตรกรก็ปลูกปอเทืองเพื่อเป็นการเพิ่มปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพให้กับดินนะคะทางคุณลุงสมานทัดเที่ยงท่านนี้แหละค่ะเป็นประธานศูนย์บริการและเทคโนโลยีการเกษตรตำบลสันนาเมงนะคะนำชมพื้นที่บอกว่าปัจจุบันเกษตรกรทำนาแต่ว่าต้องลงทุนในการซื้อปุ๋ยเคมีราคาสูงแต่เนื่องด้วยแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่ทรงพระราชทานเอาไว้นั่นก็คือการทำปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยพืชสดสมัยเราเรียนตอนเด็กๆจำได้ไหมเขาบอกปลูกสลับกับถั่วปลูกสลับกับพืชพอโตขึ้นมาก็ไถกลบแล้วพืชเหล่านี้วัชพืชเหล่านี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยพืชสดทำให้ชาวนาไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อปุ๋ยเคมีราคาแพงแล้วก็เป็นอันตรายด้วยนี่คือความ งดงามของธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะปุ๋ยจากธรรมชาติแต่ว่าพอปลูกขึ้นมาประมาณเดือนครึ่งยังไม่ทันไถกลบมันก็ออกดอกก็จึงเป็นอีกหนึ่งประโยชน์ที่ได้จากการปลูกคือเป็นที่ท่องเที่ยว
สวยเลยอ่ะ
นะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยค่ะชาวบ้านก็ถ่ายรูป
อุ้ยดีบอกป้าให้ป้าบอกไว้ด้วย
บอกไว้อีกถ่ายรูปต้องบายๆนะดอกมันจะบานมาเช้าๆยังไม่สวยนะคะก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้อีก1
เออเออเออ เก๋ จ้ะ
เดือนครึ่งปอเทืองจะเริ่มออกดอกสีเหลืองอร่ามเต็มพื้นที่นะคะพอปลูกปอเทืองไปแล้วหญ้าวัชพืชอื่นๆก็ไม่สามารถขึ้นแทรก
อ่า
พื้นที่ดินก็เขาเรียกว่าเหมือนกับอุดมสมบูรณ์นะคะแก้ความเป็นกรดของดินได้ด้วย
สวยอ่ะ โอ้ยเหรอ
วิธีการแบบนี้ใช้กันเยอะดิฉันเคยไปงานของกรมพัฒนาที่ดินอันนั้นเขาทางอีสานเขาแก้ดินเค็มเขาก็ปลูกพืชแบบนี้สลับแล้วพอถึงฤดูก่อนทำนาเขาก็ไถกลบก็คือไม่ต้องไปเสียเงินซื้อปุ๋ยเคมีแพงๆนะคะก็เป็นปุ๋ยธรรมชาติแบบนี้ค่ะปอเทืองมีคุณสมบัติดีนะคะก็คือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทำให้ดินร่วนซุยไม่เป็นกรดอุ้มน้ำได้ดี รากของเจ้าปอเทืองเนี้ยมีความสามารถในการที่จะตรึงธาตุไนโตรเจนในชั้นบรรยากาศ
โอ้ยสวยอ่ะ
มาเก็บไว้ที่ปมรากนะคะทำให้เกษตรกรก็ใช้แทนปุ๋ยได้ที่สำคัญสวยด้วยเพราะนั้นไปเที่ยวที่นี่ได้2ประโยชน์ประโยชน์แรกคือไปถ่ายรูปสวยๆ
อืม
จ้ะ
ต้องมาตอนบ่ายนะเขาเขียนป้ายบอกไว้นะคะประโยชน์ที่2คือเกษตรกรหรือว่าชาวนาที่อยากจะทำแบบนี้บ้างอยากจะปลูกปอเทืองเพื่อเป็นปุ๋ยพืชสดบ้างไปศึกษาการสาธิตการปลูกปอเทืองได้ที่นี่นะคะอยู่ที่ข้างวัดสันนาเมงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะอยู่ถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดทางไปเชียงรายนะคะสอบถามข้อมูล
ค่ะ
053 398 420 ค่ะหรือว่า 089 999 7529 นะคะขอบคุณคุณวิทยาพุทธวงศ์ทีมข่าวประจำจังหวัดเชียงใหม่นะคะนำความรู้แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอย่างที่บอกค่ะยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว
โหดีมากๆเลยอะนะอ้าว
ค่ะ
สวยไหม
จะพาไปอีกที่หนึ่งพูดถึงที่เหรอสวยไหม
มีเพลงไหมมีเพลงประกอบไหม
อันนี้คงไม่มี <laughs> อันนี้ถ้ามีก็ต้องเป็นเพลงจีน
อ่า
นะคะวันนี้ไปกันอีกสักวันหนึ่ง
ค่ะ
มาเก๊านะคะเขาบอกว่าเป็นดินแดนที่ไม่เคยหลับของแสงไฟคาสิโน
โอ้ฮะ
นะคะ คุณสมาพรได้ไปแล้วนะคะกลางวันก็ช้อปปิ้งกลางคืน
ค่ะ
ฮะ
ก็ไปคาสิโนอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า ไม่มีหลายที่
ไม่เขาไปดูประสบการณ์เพื่อถ่ายเป็นข่าวให้
มีหลายที่
เขาไปถ่ายรูปกับน้ำพุอะไรเงี้ยเออ
เราแต่จะบอกว่า โอ้จะบอกที่เนี่ยถ่ายรูปสวยมากนะคะ
สวยมาก
เออ
แล้วก็จะไปสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะสวยมากๆเลยนะคะไปกันเลยค่ะกับแจ๋วพาเที่ยวค่ะ แจ๋วพาเที่ยวก็ต้องขอขอบคุณนะคะสายการบินไทยสมายนะคะเป็นเที่ยวบินปฐมฤกษ์เหินฟ้าจากกรุงเทพไปยังมาเก๊าทริปนี้แหมนะคะ
ไฮไลท์มาเก๊า
กัปตันวรเนตรลาภพระบางอีกแล้วนำเราเที่ยวขับเครื่องบินพาเราไปเที่ยวก็ยังนำเที่ยวอีกนะคะสถานที่แรกที่ไปก็คือโบสถ์เซนต์ปอลนี่ขอกระซิบตอนแต่งงานไปถ่ายรูปแต่งงานที่นี่
มาทำเสียงอย่างนั้นได้ทำไมกับกัปตันน่ะ
ตอนโบสถ์สร้างใหม่ๆ
สวยไม่ใช่ <laughs> มันนานมากเลยนะ สร้างขึ้นเมื่อต้นศตวรรษที่ 17 ค่ะเป็นสถานที่ซึ่งมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองมาเก๊าของเขาด้วยนะคะโบสถ์แห่งนี้เคยเป็นโรงเรียนสอนศาสนาแห่งแรกของชาวตะวันตกในดินแดนตะวันออกไกลต่อมาเมื่อปีคศ 1835 เกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรงค่ะทำให้โบสถ์เซนต์ปอลคงเหลือแต่แค่เพียงบานประตูแล้วก็บันไดทางเข้าด้านหน้าที่สง่างามเท่านั้นหลังจากนั้นก็มีการบูรณะขึ้นมาใหม่นะคะในปี 1991 ด้านหลังของซากโบสถ์ก็จะมีหลุมฝังศพของบาทหลวงวาลิคาโนผู้ก่อตั้งโบสถ์แล้วก็โครงกระดูกของชาวคริสต์ญี่ปุ่นแล้วก็เวียดนามที่เสียชีวิตเมื่อคราวเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่จุดนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาถ่ายรูปแล้วก็ชื่นชมความงามของซากโบสถ์ที่ยังหลงเหลืออยู่อันนี้ไปอีกที่หนึ่งแล้วนะคะแถวๆนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันมีย่านช้อปปิ้งด้วยนะคะซีนาโดสแควร์นะคะสร้างขึ้นในราวช่วงศตวรรษที่ 19 ถึง
สวยอ่ะ มันยุโรปเลยเนาะ
20 นะคะบริเวณซีนาโดสแควร์ก็มีตึกที่สร้างตามสไตล์ของยุโรปนี่แหละค่ะสวยงามมากๆเมื่อสักครู่เห็นไปแล้วพื้นปูด้วยกระเบื้องลายขาวดำเป็นรูปคลื่นเหมือนที่ลิสบอนคือถ่ายรูปออกมาสวยหมดทุกมุมนะคะอาคารในย่านเซนาโดได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกด้วยนะคะเมื่อสักครู่เราจะเห็นไปแล้วทางเข้าจะมีลูกโลกโลหะตั้งอยู่กลางบ่อน้ำที่นี่เนี่ยนะคะเป็นที่ที่
อะไรอ่ะหมูอบ
รวบรวมสินค้าคุณภาพโดยเฉพาะ น้ำลายหกเลย
เคี้ยวใหญ่เลยสมาพร
ต้องไปซื้อที่นี่หมูอบหมูกรอบ หมูปิ้งกรอบแบบเนี้ยโอ้โหเขาบอกเรื่องชื่อเลยทาร์ตไข่ที่บอกว่ามาเก๊าเนี่ยเป็นต้น
เป็นไงจ๊ะ
อร่อยอ่ะ
ตำรับทาร์ตไข่อร่อยมาก แล้วก็สมาพรก็อุตส่าห์หิ้ว
มา
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาฝากเราต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
ฝาก
แล้วก็นอกจากของรับประทานแล้วเนี่ยพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านาฬิกาเครื่องสำอางมีครบคือช้อปปิ้งย่านนี้เนี่ยได้ทุกอย่างอิ่มท้องด้วยได้ของสวยๆงามๆกลับไปด้วยแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับตึกสวยๆด้วยเห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ
ฟ้าใส
เขาบอกว่านอกจากแหล่งช้อปปิ้งแล้วยังมีสถานที่สำคัญอยู่รายรอบนะคะ ตึกเรียลเซนาโดตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซนาโดสแควร์เป็นอาคารสไตล์ นีโอคลาสสิกค่ะ สร้างขึ้นเมื่อปี 1784 ปัจจุบันใช้เป็นห้องประชุมสภาเทศบาลมาเก๊าสำนักแห่งความเมตตานะคะ เป็นอาคารสีขาวเมื่อสักครู่เห็นอันนั้นคือ
ตึกขาวๆเมื่อสักครู่เห็นแล้ว ค่ะ
สำนักแห่งความเมตตาใช่ไหมคะน้องปุ๊กนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
เป็นอาคารสีขาวเนี่ยได้รับการก่อตั้งโดยบาทหลวงคนแรกของมาเก๊านะคะเมื่อปี
สวยจังเลยอ่ะ
1569 นะคะเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนทางด้านเรื่องของการรักษาพยาบาลสถานรับเลี้ยงเด็กสวัสดิการสังคมนะคะแล้วก็มีโบสถ์เซนต์โดมินิกคือในย่านนี้เนี่ยเป็นย่านที่แบบโบสถ์สวยๆทั้งนั้นเลย
อยู่ตรงไหนก็สวยอ่ะถ่ายรูปสวยหมดเลย
อยู่ตรงไหนก็สวยนะคะเคยไปแล้วยอมรับจริงๆ และตอนนี้นะคะเราก็ไปเที่ยวแบบสะดวกสบาย เพราะว่าเราเดินทางไปมาเก๊าเนี่ยง่ายสายการบินไทยสมายเนี่ยพาไปวันละ2เที่ยวบินอย่างที่บอกนะคะ
อืม ค่ะ
ใครอยากไปสัมผัสกับความงามของมาเก๊าแบบนี้นะคะ สอบถามเรื่องราวการเดินทางได้หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 02 356 1111 ค่ะ
อืม
เที่ยวบ้านเราแล้วก็ไปดูเมืองนอกมั่งแล้วก็อย่าลืมกลับมาเที่ยวบ้านเรา
ใช่
ตั๋วเท่าไหร่เนี่ยถ้าไปให้กัปตันไปเที่ยวด้วย
กัปตันไปเที่ยว
ให้กับตัน
ให้กัปตันไปเที่ยวด้วย
ด้วย
มีตั๋วพิเศษไหม
อ๋อฮะ เอานะ
023561111
อันนี้เหรอ
เอาเบอร์ไปเลย
0235611
อันนี้ภรรยากัปตันเขารับเดี๋ยวเขาจะตอบให้ว่าราคาเท่าไหร่
จะดีเหรอคะพี่คะ
นะคะ
อยากได้แบบสมาพรอ่ะ
อ๋อเหรอ
นะ
พิเศษเขาเป็น flight พิเศษ
อ่ะ